มาเด้อพี่น้องกินอาหารเนาะ อาหารแบบลาวๆแกงปลาซ่อนพี่น้อง
แกงปลาซ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือไข่ปลา
แรง
ยั่วๆเลยพี่น้อง
กินแบบลาวๆพี่น้องเอ้ยเมนูปลาซ่อนก็สิมีแกงมีย่างมีปิ้งแหละ ลองทำเมนู อาหารแบบลาวๆให้
มีปลาซ่อนแล้วก็ปลานี่นะพี่น้องบ่ฮู้ชื่อมันปลาอีหยัง
ปลาอีหยัง
บ่ฮู้ชื่อนะ โอ้โหคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง
คันว่าอัน พี่น้องอยากให้ สมจิตเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเด้อสิลองเฮ็ดเบิ่ง อาหารไทยอาหารอีสานก็ให้พี่น้อง
ปลาซ่อนนะหาปลารอดแต่ว่าบ่ฮู้เฮ็ด
เพิ่มรสชาติเพิ่มปลาร้า
นัว อ๋อ คือผ่าลุงยอกินตำข้าวคั่ว
นี่พี่น้อง เป็นไงบ้าง รสชาติอาหารวันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
แค่เองกินเองแซ่บเอง
อ๋อ นี่ ฝีมือเพิ่นทั้งนั้นเลยนี่ แกงปลาจักสิแม่นปลาหยังอันนี้
เอาเลย
ปลาข้อบ่ อ๋อต้องกินแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อาหารแบบลาวๆเนาะ
เอาเลย
อาหารที่พ่อแม่เคย เฮ็ดสู่กินมาอยู่ไกลก็ได้เมนูดีๆก็แม่นเฮ็ด ตามที่เราเคยเฮ็ดกินเนาะใส่อาหารเครื่องปรุงก็บ่หลายดอกพี่น้อง
บ้าตอนมันจะใช้เบิดไป
<laughs>
ช้อนไม่มีแล้ว
โอ้
เอาเลยเอาเลย เอาจะลงไปเลย
โอ้ห้ามผ่านตรงนี้ ต้องเป็นงานเลย
เป็นไง
ยังไง
ฮะเป็นไดรสชาติอาหารมื้อนี้ แซ่บบ่
แซ่บหลาย
เออเอาลูกเสือมันออกมา
กินอาหารแซ่บหน้าเป็นขึ้นไม่ขึ้น
เออ <laughs> อุดมสมบูรณ์บ่
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแหละ กินอาหารอร่อยทุกวันค่ะ
หากินพี่น้องแบบธรรมชาติกินดีอยู่ดีพี่น้องก็เลยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เขายังบอกเลยเขามาเห็นเขาตกใจเนี่ย
สาวลาวสาวมาไส้เด้อพี่น้องนี่เด้อ แกงปลาสีมือเพิ่นละแกงปลามื้อนี้ก็
เบิ่งมาใกล้ เอา บางอย่างก็อยู่
เป็นไงบ้าง
เนาะ
ตัวเล็ก เป็นไงรสชาติอาหารเฮามื้อนี้
โอ้ถือว่าแซ่บพี่น้องเลยมื้อนี้
แซ่บบ่
แซ่บ
เมนูหยัง
ใจกิน
เคยกินบ่อยู่บ้านเฮา
แกงปลาข้อใส่หัวผักบัวพี่น้องเอ้ย
อ๋อ สุดยอดเนาะ นานๆได้กินเทื่อหนึ่ง ฝีมือหาเองเฮ็ดเองกินเอง เบิดเท่านั้นแหละเรื่องแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูปลาซ่อนจักสิมีหยังแน่ อันที่เป็นตาเฮ็ดผัดคั่วบ่ สมจิตก็ยังบ่ได้เคยลองเฮ็ดกิน มีแต่แกงนี่แหละ แกงย่าง ย่างก็ย่างแล้ว แกงก็แกงแล้ว ก็ต้ม
อุ้ย หมดแล้ว โอ้โห พระเอกมาทีหลัง
ตามมาอีกเนี่ย
สบายดีเปล่า
ครับ
<laughs> เป็นไดรสชาติคือเป็นตาแซ่บแท้
กินกี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
กินเป็นตาแซ่บตานัวแท้บ่าวเพิ่นนี่ เป็นไดรสชาติอาหารฝีมือมื้อนี้ อาหารแบบลาวๆ เฮาเนาะ
แซ่บหลาย
แล้วเฮีย
บ่ให้แซ่บเด้พี่น้อง ปลาซ่อนปลาค่อโตห้าเพียงนี่ มาต้มใส่ ต้มใส่ใบผักบั่ว อ๋อ สุดยอด
นานๆ ได้กินที
นานๆ ได้กิน อยู่บ่อนอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ก็ได้กินอาหารแซ่บๆ แบบนี้แหละ